แกคิดถึงข้า ข้าก็คิดถึงแก แกไม่คิดถึงข้า ข้าก็คิดถึงแก ข้าอยู่ใกล้ๆ แกจำไว้ โอวาทธรรม หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ คติธรรมคำสอนหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ สวัสดีค่ะ ญาติธรรมทุกท่าน สร้อยสายธรรมะ วันนี้จะขอนำเสนอ คติธรรมคำสอนหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ผู้ใดที่เคยสร้างบุญ สร้างกุศลมากับข้า เคยเป็นศิษย์เป็นอาจารย์ เป็นลูกเป็นหลาน สร้างบุญสร้างกุศลมากับข้า แม้ในชาตินี้ไม่ได้พบสังขารธรรมของข้า แต่พบเห็นหลักธรรม คำสั่งสอนของข้า แล้วเกิดศรัทธา ผู้คนนั่นแหละ เคยสะสมสร้างบุญ สร้างกุศลมากับข้า เคยเป็นศิษย์ เป็นอาจารย์ เป็นลูก เป็นหลานของข้า ขอให้ตั้งใจปฏิบัติธรรม ภาวนาไตรสรณคม พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ทุกเช้าค่ำ เวลามันเหลืออีกไม่มากแล้ว ให้รีบพากันปฏิบัติ เพื่อจะได้ไว้เป็นที่พึ่งภายหน้า ข้าจะขอช่วย หากศรัทธาข้าจริง นับถือข้าจริง แกคิดถึงข้า ข้าก็คิดถึงแก แกไม่คิดถึงข้า ข้าก็คิดถึงแก ข้าอยู่ใกล้ๆ แกจำไว้ โอวาทธรรมคำสอนหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ บวชจิต คนไม่รู้ ผีรู้ เทวดารู้ เวลาทำความดีอะไรก็ตาม ให้นึกว่าตัวเองเป็นพระ มันจะปรับออกมาจากข้างนอกเอง เป็นการบวชจากข้างในไปหาข้างนอก พอเราบวชแล้ว เราจะไม่กล้าทำอะไรไม่ดี เวลาเราแผ่บุญออกไป พลังงานก็ผ่านเราออกไป ได้มากกว่าไม่ได้บวช ขออาราธนาบารมีหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ โปรดปกปักคุ้มครองดูแลชี้นำทางให้ทุกท่าน ให้ได้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ มีความคล่องตัวทั้งทางโลกและทางธรรม ด้วยเถิด สาธุ ขออนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมทุกๆท่านที่ร่วมรับฟังในครั้งนี้ค่ะ ติดตามช่องสร้อยสายธรรมะ บรรยายธรรม คำสอน หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ หลวงตาม้าวิริยธโร ได้ในครั้งต่อไป และในครั้งนี้ขอกราบสวัสดีค่ะ